ใส่เบ็ด ฝนริน เหยื่อเขียดกับเหยื่อจิ้งหรีด ใส่เบ็ดปลาค่อครับ ปลาค่ออย่างเดียว รอลุ้นผลงานมื้อแลง อันนี้เหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เบิ่งว่าเหยื่อเขียดกับเหยื่อจิ้งหรีด อันใดจะกินกว่ากัน อันใดสิหมานกว่ากัน ทีมงานนักล่า เบิ่งเบ็ดบักยาว สาบัวครับ รับรองปลาค่อนี่เว้ย บ่อยากสิพากย์ ถ้าเบิ่งเอา ใส่วันแล้วได้ยินเสียงดิ้นตามๆ เบ็ดโก่งครับ ปลาค่อ ปลาค่อ เหยื่อเขียด
ปลาค่อตัวดำ
แต้มสอง แต้มแรกมันหันปลาเข็งไง บ่อบัวงามๆ ป๊าด เบิ่งเบ็ดโก่งจนสิหักเนาะ อยู่บ่ล่ะ ปลาไหลบ่จักบ่ มุดหญ้า ค่อใหญ่บ่ อยู่ โอ้ อยู่ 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 พี่น้อง ป๊าด ฮะ ย่านหลุดบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ ต้องเอาถุงใส่ครับ มันเกี่ยวหญ้าหลายโพด ย่านมันหลุดมือ แต้มสามมาแล้ว ฝนก็ตกรินครับบัดนี้ ปลดก่อนบ่ เอา คลิปนี้ปลดเบ็ดก่อนพี่น้อง หลังนี้ลากลงเลย
ไม่เกี่ยว
สุดยอดครับตั้ง แต้มที่5มาแล้ว เบิ่งเอาฝีมือ แจ่ม อืดเบิ่งพี่น้องบัดนี้ อันนี้ขั้นแบบโกงเลย ของแท้แน่นอน บักใหญ่เลยล่ะ เห็นบ่เฮาเห็นตัวมันเลยเด้อ
โอ้หนาใช่
เออ แจ๋ว มาแล้วแต้มที่6เวอใส่มีแต่เกือบโลเลยครับ นะ ใส่มีตัวใหญ่ เต็มกำพอดีโอ้ใหญ่ของเจ้าของ
มา
โอ้ แจ๋วแต้มที่6มาแล้ว เบ็ดจมมิดเลยพี่น้องหลังนี่เบิ่ง จมมิดหลังนี่
เอาไป เอา
เอา คุณโอ้โห ปลาไหลไงพี่น้อง นะ ฮาดบัดนี้ โอ้คักอีหลี ปลาไหลไง
น้ำทุกกัน
โธ่
ไปถุงอ่ะ
ฮาดเบ็ดคือจู่อะ
เบ็ดจนขาด
โอ้ <laughs> คักบ่บัดนี้ ปลาไหลใหญ่พี่น้องปลาไหลใหญ่
ผัดแล้ว ผัดเผ็ดๆกินเช้า
ผัดเผ็ดปลาไหล โอ้กินบ่เลิกเนาะมันก็อยู่ดีว่ะ เอา ถ้าเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง รอบสุดท้ายพี่น้อง เบ็ดอ่อนยุ่ยๆแล้วตัวนี้ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ ปาดโธ่ บาดนี่ คักบ่พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย ต่ำกว่าโลครับตัวนี้ หัวใหญ่แท้
โอ้ถุง
โอ้โห
ไปใส่เบ็ดนะครับ เก็บเบ็ดแล้ว
รอบสุดท้ายครับ เก็บเบ็ดเมือแล้วบัดนี้ มันมันมัน หลุดหลายรอบแล้วหลังนี่ นี่มันกัดมือเด้ ปลดยากครับพี่น้อง แจ่ม ตัวบักเอฟ ตัวบักเอฟ มา เอาอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สองรอบสุดท้าย คอใหญ่อีกแล้ว ยามดึกคือตัวใหญ่จัง
สิครับก่อน มันมาไกล
รู้เรื่อง สองตัว เอฟเอฟ ตัวบักใหญ่ ไป เบื้องหลังนี่พี่น้อง โอ้ เบ็ดอ่อนหยวบหยวบพุ้นน่ะ โอ้ โอ้โห ไปยัง โอ้ ฟึบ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  ไป ปลาค่อใหญ่
โอ้ สวยงามปลา
จับเลย ไซส์นี้สุดยอด
กินเลิกอีก
<laughs> รอบสุดท้ายสี่ตัวแล้วพี่น้อง เอา ติดตามต่อไป มา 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 เบิ่ง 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 เบิ่งหลังนี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เบ็ดจมอีกแล้ว อ่อนยั่วยั่ว ยังอ่ะ โอ้ กบใหญ่ โอ้ เบ็ดอ่อนโยบโยบ โอ้โห จังได๋ จังได๋ มาแล้ว ไอช่อน เออ กินรอบเดิกกว่าน้อง ตัวที่ห้า รอบสุดท้าย